เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2517 ที่ผ่านมา ได้มีการจัดงานแถลงข่าว ผลงานโครงการพัฒนาข้อมูลสารสนเทศ และข้อมูลพืชเศรษฐกิจเชิงลึก วางแผนการผลิตและการจัดทำโซนนิ่งที่เหมาะสม ในโครงการ Northern Food Valley ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 1 อีกทั้งยังได้เปิดงาน Northern Food Valley Showcase 2014 ซึ่งได้รับเกียรติจากนายสุริยะประสาทบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ภายในงานประกอบด้วยบูธนิทรรศการงานวิจัยต่างๆ ทางด้านอาหารและการเกษตร
Food Valley ครั้งนี้นะครับร่วมจัดกันของสภาอุตสาหกรรมเชียงใหม่สภาอุตสาหกรรมภาคเหนือ แล้วก็กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนทั้งหมดนะครับจะเห็นว่าปีนี้เป็นปีที่ 2 ที่เราจัดและแตกต่างจากอุตสาหกรรมแฟร์หรือว่านวัตกรรมแฟร์ทั้งหลาย งานนี้เป็นงานของการรวบรวม นวัตกรรม งานวิจัยและพัฒนาต่างๆ ของผลิตภัณฑ์ทางด้านอาหาร ปีปีหนึ่งนำมาโชว์กันครั้งหนึ่ง แล้วก็ปีนี้เพิ่มกิจกรรมขึ้นคือประกวด ผลิตภัณฑ์ทางด้านอาหารที่โดดเด่นขึ้นมา เป็นแนวความคิดใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมอาหาร แล้วเราจะพยายามจะให้งาน Food Valley นั้น เป็นแหล่งรวมของข้อมูลของผู้ประกอบการทั้งเกษตรกร นักอุตสาหกรรมนะครับชาวบ้านทั้งหลายที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันพัฒนาให้ภาคอุตสาหกรรมอาหารนั้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับ